ท่านผู้ชมวันนี้จะมาสัมภาษณ์นะครับ บุคคลที่ได้รับความสำเร็จจาก หนังสือเสียงของผมนะครับ ไปสร้างธุรกิจเป็นหลักก็หลายล้านอะแล้วก็สร้างตัวขึ้นมาได้เลยอะจากพนักงานคนเป็นลูกศิษย์ของผมเองนะครับ เดี๋ยวเชิญเธอเข้ามาในรายการ อ่ะว่าไงจ๊ะเคส
สวัสดีค่ะ
บอกหน่อยชื่ออะไร
ชื่อครูเคสค่ะ
แล้วก็เป็นอ่าไหนไหนไหนแนะนำหน่อยอย่าเพิ่งอย่าอย่าเพิ่งบอกเอ่ออย่าเพิ่งบอกว่าได้มาจากอะไรแต่ว่าให้ความรู้ของเขาเลยว่าถ้าจะสร้างธุรกิจจะสร้างธุรกิจ
ค่ะ
มันไปเปลี่ยนแปลงยังไงของพี่เนี่ยไปเปลี่ยนแปลงไง
สิ่งที่เราต้องใช้ในการสร้างธุรกิจนะคะก็คือความแตกต่างนะคะ
อืม
ความแตกต่างคือเราจะต้องมีความแตกต่างจากคนอื่นอย่าไปทำเหมือนเหมือนกันเราจะต้องคิดว่า
อืม
สินค้าชิ้นนี้ที่เราทำขึ้นมามีอะไรที่แตกต่างจากคนอื่นถ้าเราไปทำเหมือนเขาเนี่ยคือมันยากมากที่เราจะสำเร็จนะคะ
อืม อืม
อ่าอย่างครูเคสนะคะขายซิม ซิมมันเหมือนกันหมดเลยเราจะทำยังไงให้แตกต่างนะคะของครูเคสก็ต้องมีเรื่องราวนะคะมีเรื่องราวในซิมนั้นในเบอร์นั้นแล้วก็
อืม อืม
ราคานะคะจะต้อง แตกต่างคือห้ามไปแข่งราคาเด็ดขาดอันนี้
อืม
คือแบบว่าที่ครูเคสได้จากอาจารย์เลยคือห้ามแข่งราคานะคะถ้าราคา
อ่าแล้วต่อ อ่าต่อต่อ
ค่ะถ้าราคา เราไปแข่งราคากับเขาเนี่ยคือ มันแบบว่ามันเหมือนกับแข่งกันเจ๊งนะคะเราจะต้องเออไปหาลูกค้ากลุ่มใหม่หรือว่าหาลูกค้าที่เขาชอบในราคาสูงแบบนี้นะคะ
อ่า อืมแล้วก็มีด้วยเหรอลูกค้าที่ชอบในราคาสูง
ใช่ลูกค้าที่เขาชอบราคาสูงที่เขาชอบการบริการที่ดีชอบในตัวสินค้าที่มีเรื่องราวมีเรื่องราวเรื่องเล่าหรือว่าเอ่อสินค้าที่แบบ
อืม
มีการบริการที่ดีจากเราคำแนะนำที่ดีจากเราแบบนี้นะคะ
อืม แล้วเราได้ข่าวว่าจะไปจะไปทำธุรกิจอีกอย่างหนึ่งด้วยซึ่งเป็นธุรกิจที่นำรายได้เป็น Passive income ใช่ไหมทำรายได้เป็น
ค่ะ
Passive income มา เอ่อตอนนี้เป็นเอ่อเกินเท่าไหร่เกินเป็นหนึ่งแสนหลายแสนต่อเดือน
อ๋อใช่ค่ะหลายแสนต่อเดือนค่ะก็ครูเคสนะคะก็ทำธุรกิจนะคะเปิดพื้นที่ให้เช่านะคะเป็นเช่าเปิดร้านอาหารทำโกดังอะไรแบบนี้
อืม
นะคะก็ได้ข้อคิดดีๆนะคะได้จากอาจารย์บัณฑิตนะคะ
อ่าจากจากอันไหน
จากหนังสือเสียงอันนี้เลยค่ะธุรกิจจากใจกำไรที่สุด
อ่าแต่มันลืมบอกไปก่อนที่มาฟังหนังสือเสียงเนี้ยแต่แต่ก่อนไม่ใช่แบบนี้นะไม่ใช่แบบมีรายได้อะไรขนาดนี้แต่ก่อนนั่งรถเมล์นั่งสองแถวไปทำงาน
นะคะ นั่งสองแถวสี่ต่อค่ะวินต่อวินมอไซค์หนึ่งต่อสองแถวหนึ่งต่อ
อืม
เอ่อรถไฟฟ้าหนึ่งต่อแล้วก็รถเมล์อีกหนึ่งต่อถึงจะถึงที่ร้านค่ะ
ว้าวแต่ตอนนี้สร้างธุรกิจได้แล้วก็นั่งรวยมาก
ใช่ค่ะ
แล้วก็แบบว่าเออได้หลักคิดมาจากอันนี้ ธุรกิจจากใจ
ธุรกิจจากใจกำไรที่สุด
สุดวันนี้มาช่วยพี่นำเสนอให้ผู้คนอยากให้ผู้คนไปเรียนใช่ไหม
ใช่แล้วเรายุคนี้สำคัญมากๆเลยนะคะที่ครูเคสอยากจะแนะนำให้ทุกคนได้ฟังชุดนี้นะคะถ้าคุณไม่มีธุรกิจอยู่ในออนไลน์คุณจะไม่มีธุรกิจอีกเลย
ใช่แล้ว
นะคะจำเป็นมากๆเลยนะคะธุรกิจจากใจกำไรที่สุดที่ครูเคสอยากแนะนำมากๆมันเหมือนเป็นคอร์สคอร์สหนึ่งเลยนะคะทุกคนก็
อืม อืม ให้ราคาเท่าไหร่
ราคานะคะ สี่พันเก้าร้อย บาทวันนี้ครูเคสให้ราคาพิเศษทุกคนอยู่ที่ สามพันเก้าร้อย บาทนะคะ
อ่าว้าวเยี่ยมมากเลยราคาโคตรดีเลย
ก็ แนะนำเลยนะคะเอาไปสร้างธุรกิจให้อยู่บนโลกออนไลน์นะคะธุรกิจจากใจกำไรที่สุด
อืมแล้วเคยเคยติดใจอยากตามเพจตามเคสไปตามได้ที่ไหน
ครูเคสชีวิตเสกได้ค่ะมาติดตามได้เลยนะคะ
อ่า โอเคสอนเรื่องอะไร
เรื่องความสำเร็จนะคะแล้วก็เกี่ยวกับตัวเลขนะคะ
อ่าเกี่ยวกับตัวเลขโอเค
ค่ะ
เอาละทุกคนผมกับเคสก็ขอลาไปก่อนนะครับ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย